นักแสดงหญิงหนึ่งปีกวาดไปหกรางวัลผู้กำกับพี่โต้งว่าไง
น้องคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมาน่าจะดังไปตั้งนานแล้ว
สอนลูกให้มันรักเราเราสอนไง
ทั้งตีทั้งหยิกทั้งบิดแบบเหมือนเด็กที่ขี้ประจบที่ขี้ประจบอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่เป็น
ค่ะเป็นประมาณนั้น เป็นในเรื่องของ
ไปเจอสินแสบ้างหมอดูบ้าง
หลายๆอย่างที่เขาทักมาก็ตรงแล้วเขาบอกว่าโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีชื่อเสียงให้เลี้ยงให้ดีช่วงนั้นนะเป็นช่วงโควิดร่างทรงเนี่ยจะเข้าได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้ก็คือตอนนั้นเหลือเงินอยู่ หกพัน บาทแล้วน้องเนี่ยก็คือพูดกับแม่มาแม่แม่หนูเจอคนนี้ดูดวงเรื่องโควิดแม่นมากแล้วเขาดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันบอกว่า ห้าพัน หืมหืม ห้าพัน ตังตอนนั้นมี หกพัน ดู
วัดไหม
วัด คืออาจารย์ดูอะตั้งแต่วันนั้นยังไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่
อาจารย์ก็บอกว่าถ้ามันฉายช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีนะแต่มันจะไปดีอีกทีนึงคือช่วงเดือนนี้
อยากเห็นอาจารย์ตัวเป็นๆอาจารย์มาด้วยไหมวันนี้
มู มาด้วยสิคะ
มาค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม Special นะคะจะมาแบบพิเศษแบบเร็วแบบสับแบบทันกระแสนะคะวันนี้เราจะมาคุยกับนักแสดงหญิงที่หนึ่งปีกวาดไปหกรางวัลต้องมากฝีมือขนาดไหนแล้วในชีวิตของนางเป็นยังไงแม่อยากรู้แม่อยากคุย วันนี้เลยชวนนางมาคุยด้วยนะคะขอต้อนรับ ญดานริลญาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วูเองด้วยวูเองวูเอง
กูเอง Build Energy ค่ะแม
วูเอง่ไอเรื่องร่างทรงเนี่ยผ่านมากี่ปีละ
ประมาณสามปีค่ะหนูอ่ะเป็นคนที่กลัวผีมากค่ะ แล้วก็ถามว่าพื้นฐานไอ้เรื่องความแบบความมูความอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีหนักขนาดนี้มันมามีหนักจริงๆเนี่ยคือหลังจากเล่นร่างทรงแล้วด้วยซ้ำไม่รู้เหมือนกันว่าร่างทรงเป็นจุดเปลี่ยนทำให้หนูต้องมูขนาดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนก่อนหน้านี้เหมือนหนูก็เป็นเด็กที่เติบโตมาธรรมดาเลยค่ะแล้วก็ถูกแม่เลี้ยงดูมากับเรื่องบาปบุญคุณชั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไอ้เรื่องแบบผีเข้าหรือคนทรงเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตจริงๆ
แล้วแล้วใครมาชวนยังไงไอ้เรื่องเนี้ย
มี casting เรียกหนูไป cast เขาไม่บอกอะไรหนูเลยนะคะไม่บอกว่าแบบไป cast บทอะไรบทประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ไปแล้วเขาก็มาบีฟหนูหน้างานว่าเออน้องเดี๋ยวน้องนะทำแบบนี้ซึ่งเราไม่มีบทให้อ่าน หนังเรื่องนี้ไม่มีสคริปต์ไม่มี dialogue improvise เลยค่ะ
เขาไม่มีอะไรให้เลยแล้วหนูรู้ไหมว่าคือรู้แค่ว่าเออฉันเล่นเป็นตัวนำ
ไม่มี <laughs> ไม่รู้อะไรเลย <laughs> จะเป็นบทนำบทอะไรของค่ายไหนใครเป็นผู้กำกับเขาไม่บอกหนูเลยวันแรกที่ไป cast เนี่ยไม่เจอหน้าผู้กำกับแต่วันที่สองเนี่ยเจอหน้าผู้กำกับหนูแบบตายแล้วเพิ่งรู้ว่าเป็นหนังของคุณโต้งบรรจง
อืม
คือเขากำกับหนังแบบโอ้โหชัตเตอร์
อืม
พี่มากพระโขนงทำแต่เรื่องที่แบบดังๆประสบความสำเร็จหนูก็เป็นแฟนคลับเขาแล้วพอหนูมาเห็นหน้าเขาว่าแม่
อืม
ใจมันร่วงไปอยู่ที่ตะตุ่ม
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้ทำงานนี้
<coughs> รู้สึกว่าซวยแล้วกูซวยแล้วกู
<laughs>
หนูแบบประหม่าตื่นเต้นเหงื่อออกมืออย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วเขาบีบบทว่ายังไง
เขาก็บอกว่าเนี่ยน้องเดี๋ยวน้องเล่นเลยไม่บีฟอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวพี่บอกให้น้องทำอะไรแล้วก็ทำเลยหนูเพิ่งมาเข้าใจทีหลังว่าเหตุผลทำไมเขาถึงให้ทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันอยากถ่ายทำเป็นแบบสารคดีเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูเรียลมากๆโดยที่มันจะต้องไม่มีการนัดแนะหรือเตรียมกันก่อนว่าเฮ้ย blocking แบบนี้
แล้วหนูทำการบ้านไงหนูรู้ได้ไงว่าเวลาผีมันเข้ามันต้องทำท่ายังไง
ก็คือทางผู้กำกับพี่โต้งบรรจงเนี่ยเขาเป็นคนส่ง reference มาให้หนูดูเป็นวิดีโอค่ะเป็นคนในลักษณะที่ว่าผีเข้ามีทั้งของไทยเรามีทั้งของวาติกันมีต่างประเทศแต่ละคนเขาจะมีพฤติกรรมที่แบบแตกต่างกันออกไปซึ่งหนูดูแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจากที่เราไม่เคยเชื่อทำไมมันเหมือนจริงจังวะจากอาการปกติคนปกติอย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีก็นิ่งไป แล้วก็หยิบเศษแก้วเศษกระจกอะไรเงี้ยมากรีดทำร้ายตัวเองเฉือนเนื้อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบกินเลือดสดๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เส้นเลือดขึ้นเลย เอาโอเคพอ
แม่ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวแต่รู้สึกรู้สึกทันทีว่ามันเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเร็วมากแล้วเนาะที่ทำให้แม่เชื่อว่าว่าหนูเล่นเหมือนมากคือมากคือถ้าเกิดคนจิตอ่อนๆก็คงจะแบบน้ำตาไหลเพราะกลัวแต่ตะกี้ขนลุกคือเส้นเลือดตรงนี้เป็นรูปตัววายของหนู
จริงเหรอคะมันปูดเหรอคะ
ลงมาอย่างนี้เลย มันปูดออกมาผู้กำกับ
<laughs> ค่ะ
พอถ่ายเรื่องนี้เสร็จตัดเสร็จ พี่โต้งว่าไง
พี่โต้งบอกว่าน้องคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมาน่าจะดังไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากคำชมของพี่โต้งว่าหนูควรจะดังมาตั้งนานแล้ว
ไปอยู่ที่ไหนมาอืมค่ะ
หนูก็กวาดรางวัล หกรางวัลในหนึ่งปี
เพราะปีนั้นมันไม่มีคู่แข่งไงเพราะปีนั้นมันไม่มีคู่แข่งไงคะแม่ <laughs> มีอยู่เรื่องเดียว
<laughs> เฮ้ยจริง
อ๋อไม่จริง
อ่าหกรางวัลคืออะไรบ้างญดา
คือหนูอาจจะแบบคร่าวๆนะคะได้ไม่ครบก็มีสุพรรณหงส์คมชัดลึกอวอร์ดสมาพันธ์ผู้กำกับภาพยนตร์ฟีเวอร์อวอร์ด
ปังอีก ขั้นหนึ่งคือการเข้าไปอยู่ในสังกัดช่อง
สาม
อ่าเป็นนักแสดงช่องสามไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ ใช่
แล้วหลังแล้วในช่วงประมาณสามปีที่ผ่านมาเนี้ยมีงานทุกวันเลยไหม
โอ้โหนี่วันนี้หนูเพิ่งออกกองมาหกโมงเช้านะคะก็คือหนูอ่ะเจ็ดวันการละครเนี่ยมาสามปีแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ได้บอกเขาอวดอยู่
เขาอวดอยู่ค่ะแม่
อยู่ <laughs> หนูเลี้ยงครอบครัวทั้งบ้านไหม
ทั้งบ้านค่ะ
กี่คน
ก็มีหลักๆคือคุณแม่มีพี่ชายมีคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โตมายังไงเราตอนเด็กๆ
โตแม่ก็ให้กินอาหารเม็ดบ้างกินอาหารเม็ดบ้างอะไรบ้าง
<laughs>
ฮะ คือคุณแม่กับคุณพ่อหนูแยกทางกันตั้งแต่หนูสามขวบค่ะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยเอาหนูไปเลี้ยงอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็คือจังหวัดสุพรรณบุรี จนมาถึงอายุ
อืม
สิบสาม ปีที่หนูเริ่มจะพลัดจะผลูเข้ามาแคสโฆษณา
ตอนนั้นเรามีความสามารถด้านใดบ้างนอกจาก
ร้องเพลง
แคส
อ๋อ ตอนเด็กๆหนูแบบร้องเพลงงานบวชงานวัดค่ะ
หืม เหรอ
เขาจ้างหนูเนี่ยตอนเด็กน้อยเนี่ยประมาณแบบค่าตัวร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทไปร้องงานบวชหลังเลิกเรียนค่ะ
ร้อยสองร้อยเหรอลูก
ใช่ค่ะแต่หนูได้ทิปค่ะ
โถเอ็นดู
ด้วยความที่เป็นเด็กเขาจะทิปให้หนูเยอะนิดนึง แล้วหนูก็จำได้ว่าหนูอะ เริ่มที่จะแบบอยากหาเงินให้แม่ตั้งแต่ตอนนั้น ความรู้สึกหนูตอนนั้นน่าจะคิดว่าถ้าเราหาเงินมาให้แม่ได้แม่อาจจะมีเวลาให้เรามากขึ้น
เออเป็นเด็กคิดดีเอาจริงแล้วเนี่ยในการเลี้ยงดูจริงๆเนี่ยต้องถามแม่
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แม่พลอยค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
้สวัสดีค่
พี่คิมสวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพลอย
ค่ะ
ตอนเด็กๆเลี้ยงยากไหม
ก็ไม่ไม่ยากซนค่ะแต่ไม่ดื้อเท่าไหร่ค่ะ
ซนเดอร์ ไม่ดื้อหรอ
ค่ะ
เวลาเราสอนลูกว่าสอนลูกให้มันรักเราเราสอนยังไง เราก็ตีไหมเราตีไหม
ตีฉ่ำตีฉ่ำเลยค่ะ
ตีฉับเลย
ค่ะทั้งตีทั้งหยิกทั้งบิด
เราสอนยังไงให้รู้รู้สึกว่าเขา เด็กอะ แค่มันรับผิดชอบตัวเองเราก็ดีใจแล้วนี่มันรับผิดชอบคนทั้งบ้านได้
คือเราแยกกับพ่อเขาตั้งแต่ น้องอายุสามขวบประมาณนี้ค่ะในความลำบากของเราเนี่ยเขาจะได้เห็นสิ่งที่เราเลี้ยงเขาด้วยความยากลำบากอะไรค่ะเขาก็พยายามแบบแม่หนูอยากทำอันนี้แม่หนูอยากทำอันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนเด็กที่ขี้ประจบที่ขี้ประจบอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่เป็น
ค่ะเป็นประมาณนั้น <laughs> อยู่เป็นอยู่เป็น
อ่าอยู่เป็นทำไมเราถึงอยากให้ลูกเราเป็นนักร้องนักแสดง
โอ้จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากค่ะพี่คิมเขาชอบเองตอนแรกเลยที่เออเขามีอาการไม่ปกติไม่ปกติ
มีอาการผิดปกติ
ไม่ปกติ
เขามีอาการไม่ค่อยไม่ค่อยปกติอยู่ๆเขาก็จะพูดขึ้นมาว่าแม่แม่ ถ้าหนูได้ไปฮอลลีวูดล่ะเขาพูดตั้งแต่เล็กเลยแต่เราก็บอกว่าเอออันนี้มันจะเพี้ยนหรือเปล่าเอออันนี้มันจะเพี้ยนหรือเปล่าลูก
อืม
<laughs> เรามีความรู้สึกว่าลูกเราไม่ปกติตอนนั้นนะคะ
แล้วแล้วจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเออพามันไปแคสงานนะ
อืมตอนนั้นก็พอแยกกับป๊าเข้าไปแล้วอาม่าเขาแบบป่วยค่ะป่วยแล้วก็ใกล้จะแบบไม่อยู่ละเขาก็อยากเห็นหลานอะไรนี้ค่ะก็เลยพาน้องมาเยี่ยมอาม่านะคะตอนนั้นมาเยี่ยมอาม่าปุ๊บก็มาเจอเอ่อคนที่อยู่ในซอยที่บ้านป๊าค่ะเขาเป็นเอ็กต้าค่ะเออลูกหน้าตาน่ารักอะไรเงี้ยก็พาไป เอ่อเหมือนพาไปถ่ายหมดแล้วยังทิ้งไว้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะพาไปถ่ายแล้วก็กลับมาแล้วอยู่ๆเนี่ยเขาก็เรียกไป cast แต่ความความรู้สึกเราคือคำว่า cast น่ะเราคิดว่าได้งานเรารีบขับเลยรับลูกไปแบบไปแบบเร็วมากคือคิดว่าได้งานแต่จริงๆมันคือการมา cast งานนั่นเองนะคะ
อืม
และหลังจากนั้นก็เขาก็ชอบตัวเขาเองก็ชอบแต่เรามาเห็นตอนนั้นคือเราก็ถอดใจค่ะพี่คิมว่าเออที่เราเห็นนะคือเด็กที่มา cast นะมันแบบลูกเขามี ลักษณะของคนที่เราเคยเห็นแล้ว หรือมีหน้าอยู่บนจอบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเขามี
เราก็รู้สึกอืมลูกเราเราจะพูดกับมันยังไงดีอะไรเงี้ยก็คือไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็พยายามจะบ่ายเบี่ยงไม่อยากให้เขามา cast ละ เพราะเรารู้แล้วว่าการมา
อืม
cast การมามันคือยากลำบากอะพี่คิม เนื่องจากเราเลี้ยงลูกเองเนี่ยและการมาเนี่ย ขับรถมาจากสุพรรณเนี่ยคือมันยากมากสำหรับการมาค่าใช้จ่ายใด ๆ ที่เกิดขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้รับประกันว่ามาแล้วมันจะได้งานทุกงานแล้วลูกเราก็หน้าใหม่เด็กต่างจังหวัดด้วยได้เงินครั้งแรกได้เงินเท่าไหร่
โอ้ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ ใช่ สองหมื่นห้าค่ะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ดีใจมากค่ะ
เอามาเอามารักษาเขานะเงินก้อนนั้นนะคะ
แล้วเริ่มเห็นแววลูกยัง
เขาป่วย หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากรักษาแม่ จากที่หนูแคสงานมาสิบกว่างานไม่ได้เลยค่ะพอรู้ว่าแม่ป่วยปุ๊บได้งานเลย
ขอให้ได้งานเพราะว่าเราจะไปรักษาแม่
ใช่ไม่
หลังจากนั้นพาลูกไปแคสช่ำ
ชามชามแคสชาม
ได้เรียนไหมเด็กได้กลับมา
อืม
โอ้ย
เรียนบ้างไหม
ตอนนั้นที่ cast ได้ก็น้องเริ่มอยู่มสามค่ะ เริ่มขึ้นมสามแล้วค่ะก็เออหลังจากได้แล้วมันเหมือนกับมันเปิดสวิตช์เลยพี่คิมแล้วก็ได้มาตลอด
ค่ะ เดือนเดือนหนึ่งได้มากที่สุดเท่าไหร่
อืม
อุ้ย
คิดเป็นมูลค่า
ได้
เป็นปีกว่าๆเราถ่ายไปเจ็ดสิบกว่าตัวค่ะ
ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบกว่าตัว โฆษณาตัวเล็กตัวน้อยใดๆจนแบบแม่ของคนที่ไป
โฆษณา
cast นะคะเวลาเขาจะพาลูกไป cast ก็จะโทรมาถามว่าลูกคุณไปหรือเปล่า <laughs> ถ้าไปเขาจะไม่ไปมันเสียเวลา
ทำไมเขาจะไม่ไป
เพราะว่าเวลา cast งานมันจะเสียเวลาไพ่
คุณพลอยคุณมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออะไร
การดูไพ่ค่ะ ดูดวงค่ะ
ตอนหางานให้ลูกอะ ได้หมู่ได้ทำอะไรไหม
ก็มีค่ะ ปกติเราก็จะแบบเออเชื่อในสิ่งนี้อยู่แล้วเนอะก็ทำไปทั่วพี่คิม
เชื่อในสิ่งนี้อยู่แล้วช่วยขยายความด้วย
มูเตลูใดๆอะไรเงี้ย
การ
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
แรก ๆ เลยก็ดูดวงไปทั่ว ตรงนู้นตรงนี้มีใครบอกว่า
ดูดวงก่อน
หมอดูที่ไหนดีเราก็ต้องไป
เริ่มจากหาเข็มทิศก่อน
ค่ะ หาเข็มทิศว่าเราจะไปทางนี้ได้จริงไหมนะคะ แล้วก็ต้องมูอะไร ต้องไหว้อะไร ต้องบูชาอะไร
หนูว่าตอนเด็กๆอ่ะคืออยู่ๆหนูก็จะเกิดความรู้สึกสมมุติว่าหนูเดินผ่านร้านร้านหนึ่งที่มีองค์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยค่ะหนูจะบอกแม่ว่าหนูอยากได้องค์เนี้ยกลับบ้านทั้งๆที่หนูไม่รู้ว่าท่านคือใคร ท่านมีแบบว่าความศักดิ์สิทธิ์หรืออานุภาพทางด้านไหนอะไรเงี้ยแต่หนูจะบอกแม่ว่าอยากได้แม่ซื้อให้หน่อยได้ไหมอยากเอาองค์เนี้ยกลับบ้าน
คุณพลอยไปมู มูว่า
ขอให้ได้สิ่งนี้อะไรเงี้ยค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของ
ไปเจอสินแสบ้างหมอดูบ้างอะไรบ้างพระเพระทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ทุกอย่างหลาย ๆ อย่างที่เขาทักมาก็ตรงแล้วเขาบอกว่าโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีชื่อเสียงให้เลี้ยงให้ดีค่ะ
คือเขาบอกว่าเหมือนตอนช่วงเริ่มแรกที่หนูเกิดมาเนี่ยจะทำให้คุณแม่เนี่ยต้องเจอบททดสอบหนักคือเขาจะสูญเสียทุกอย่างแต่ในตอนหลังอะหนูจะกลับมาคืนให้กับเขาแบบมากเกินกว่าแบบตอนแรกที่เขาเสียไปด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเริ่มต้นจากการที่ว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงโควิดพี่คิมก็คือไอ้ร่างทรงเนี่ยมันจะเข้าได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้ค่ะเนื่องจากหนังเนี่ยมันหลุดเถื่อนเข้ามา ทางพี่โต้งอะไรก็ถอดใจแล้วว่าเออหนังมันจะฉายได้หรือเปล่าในโรงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็มีระยะเวลาของมันที่ต่างประเทศจะต้องไปออนในเอ่อแอปพลิเคชันต่างๆของเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนังก็หลุดเข้ามาเขาก็แบบกลัวว่ารายได้จะไม่ถึง
เป็นเราเราคงนึกในใจเนอะ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะได้เล่นหนังทั้งทีเออก็มีแบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อะไรวะ มีบุญแต่กรรมมาบังอะไร
นั่นแหละคำนั้นเลย
คือตอนนั้นตอนนั้นถึงกับเราก็
ถอดใจอะ
เอ่อถอดใจพี่คิมแล้วแล้วมันเหมือนเหมือนกับว่าที่เราทำมาทั้งหมดอะค่ะตอนก่อนที่จะมาเล่นร่างทรงเนี่ยเราได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งซึ่งเราอะเอ่อลำบากด้วยกันมาแล้วพยายามแบบอยู่โซนที่อยู่อะค่ะเช่าบ้านมาหลายหลังมากนะคะแล้วก็จนมาแบบเหมือนตั้งหลักได้อะไรเงี้ยค่ะกับบ้านหลังนี้เริ่มซื้อบ้าน พอซื้อบ้านปุ๊บเงินนะคะคือซื้อบ้านมือสองอะพี่คิมมันก็หมดเงินหมดเงินในในการที่เราจะต้องจ่ายส่วนต่างแล้วเรามาเจอโควิดพอดีเลยพี่คิม
อืม
เท่ากับว่าทุกอย่างมันที่มันกำลังจะดีอะ มันกลับไปยืนอยู่ที่เดิมหรือไปติดลบอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ
เอา แล้วช่วงนั้นเอาอะไรกินอ่ะ
ก็ไม่มีค่ะพี่คิมก็คือตอนนั้นเหลือเงินอยู่ หกพัน บาท
แล้วทำไงต่อ
แล้วน้องเนี่ยก็คือพูดกับแม่มา หลายวันแล้วว่าแม่แม่หนูเจอคนนี้ดูดวงเรื่องโควิดแม่นมากเลยอะไรแบบเงี้ยค่ะเขาก็แบบเขาบอกอ่ะแล้วบอกไปก็ผ่านไปจนวันที่สามเราก็ถามว่าเออแล้วเขาดูเท่าไหร่อะไรเงี้ย
นี่พาแม่ไปอีก
มันบอกว่าห้าพันหืมหืมห้าพัน
<laughs>
ตังตอนนั้นมีหกพันพี่คิม
เออทำไง
มีหกพัน ดู
วัดไหม
วัด วัด วัดเลย
ถึงว่า
คืออาจารย์ดูอะ ตั้งแต่วันนั้นยังไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่เออน้องก็ถามเกี่ยวกับหนังร่างทรงเนี่ยจะได้ออนไหมอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆอะมันมันได้ออนแต่มันออนในช่วงของวันที่นี้วันที่นี้แต่ว่าถ้าจะให้ดีมากไปอยู่ในช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะแกก็ดูแล้วก็
คือ
เราไม่
เป็นไป
ตอนแรก
ต้องบอก
ตามนั้นเลย
โรงหนังมันเปิดให้คนเข้าไปดูแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโรงหนังใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่ามันถ้ามันฉายช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีนะแต่มันจะไปดีอีกทีนึงคือช่วงเดือนนี้แล้วพอตอนช่วงที่ฉายจริงๆอะค่ะก็คือช่วงเดือนที่อาจารย์บอกว่าดีอะอยู่ๆโรงหนังก็ประกาศมาตรการว่าให้คนเข้าไปดูเพิ่มขึ้นเป็น
มันอยู่คาบเกี่ยว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วอาจารย์ก็ถามว่าเออเหมือนกับว่าเราเนี้ยเราอยู่กับเอ่อสังกัดอะไรเพราะว่าเราเหมือนจะดังมาตั้งนานแล้วแต่เราไม่ดังอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเอออยู่แต่ว่าเขาบอกว่า เหลืออีกกี่ปีเราก็บอกว่าเหลือเวลาเท่านี้ประมาณสองปีกว่าเขาก็บอกว่า ดูจากดวงไม่ถึงนะมันจะมีเหตุที่แบบเหมือนมันจะต้อง
ออกก่อน
ออกแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้น
ไม่นาน
เขาเรียกไปคุย
ว่า
ประมาณสามวันได้มั้ง
มันไม่นานหลังจากนั้นเลยอะ
ว่า เขาจะเปลี่ยนจากเอ่อการที่แบบว่ารับงานข้างนอกได้จะไม่ให้รับแล้วเพราะว่าจะเปลี่ยนระบบใหม่ก็เปลี่ยนสัญญาจากสามปีเนี่ยเป็นห้าปี
เปลี่ยนสัญญาใหม่ ให้เลือกเอาว่าจะเซ็นต่อหรือจะออก
แล้วก็ให้เลือก
สามวัน
เออให้เราเลือก
ออกเลย
ตบเข่าชาติ
ใช่
อะไรยังก็ตาเห็น
เราบอกว่าออกค่ะเขาบอกเฮ้ยคิดก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยออก
แต่หลังจากนั้นเราเราแบบว่าที่เราเหลือเงิน
ตอนเนี้ย
หนึ่งพัน บาทนั้นนะคะไม่ต้องดราไม่ต้องดราม่า
เอออยู่ยังไงก่อน
คือตอนช่วงนั้นน่ะคุณแม่ก็โชคดีซะด้วยไม่รู้เขาไปทำของอะไรมาเขาเป็นคนชอบเสี่ยงดวงเป็นนักสู้สิบหกวันเป็นนักสู้สิบหกวันค่ะ
อืม
ถูถูได้ไหนงวดละได้เท่าไหร่งวดละ
ก็ตอนนั้นได้เยอะค่ะพี่คิม
งวดละ
งวดก็เป็นแสนนะคะ
กี่งวดติด
สิบเอ็ด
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 อาจารย์บอกไหม
อาจารย์ไม่ได้บอกอาจารย์ไม่ได้ชักจูงมาทางนี้
อาจารย์พลอยบอกเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
อาจารย์บอก
ตอนนั้นเรียนดูดวงยัง
ยังค่ะ
ยัง
แล้วไปเรียนตอนไหน
ก็คือมีความสนใจแล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันใช่ตอนหลังก็มีเรื่องที่ต้องต้องตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ก็ดูให้หลังจากนั้นไม่คิดตังค์ละอาจารย์ไม่คิดตังค์ละค่ะแกก็บอกว่าแกเปิดสอนอยู่แกแกสอน
ให้ไปเรียนนะ
อาจารย์ชื่อ
ออนไลน์ อาจารย์พรหมยาน
อาจารย์พรหมยานค่ะ
ค่ะ
อาจารย์พรหมยานอยากเห็นอาจารย์ตัวเป็นๆอาจารย์มาด้วยไหมวันนี้
ฮิมูค่ะ มาด้วยสิคะ
แล้วเราก็เชิญระดับ อาจารย์มานะคะอาจารย์พรหมยานค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะสวัสั
ับ
บ
ดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับชื่อพรหมยานนี่เป็นชื่อที่ตั้งใหม่หรืออะไรยังไงคะ
พรหมยานพยากรณ์เนี่ยและชื่อพรหมยานเนี่ยได้รับการตั้งชื่อจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโนที่วัดสะเกษนะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นคนตั้งชื่อคำว่าพรหมยานให้นะครับ ซึ่งพรหมยานเนี่ย ถ้านับไปเมื่อปี สองร้อยห้าสิบ ที่ผมเขียนหนังสือแล้วก็ไพ่โดยการคิดค้นเป็นลิขสิทธิ์ของผมคนเดียวในประเทศไทยในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีคนใช้เลยครับก็เป็นเรื่องอัศจรรย์
คือสิบเจ็ดปีมาแล้วเหรอคะ
สิบเจ็ดปีแล้วครับใช่ครับ
เรื่องนี้ มันเป็นศาสตร์เกี่ยวมันต่างกับไพ่ยิปซีทาโร่ยังไง
พรหมยานพยากรณ์เป็นศาสตร์ที่ผมเองเนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องโหราศาสตร์เป็นระยะเวลาเกือบเจ็ดปีเต็ม แล้วก็เอาหัวใจขององค์ความรู้โหราศาสตร์ไทยทั้งในและต่างประเทศมาเขียนเป็นรูปภาพเพื่อใช้อธิบายหัวใจของคำทำนายให้กับลูกค้าเนี่ยได้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา แต่ยังคงไว้ซึ่งความแม่นยำขององค์องค์ความรู้โหราศาสตร์ไทยอย่างสมบูรณ์ผมเองเนี่ยจบกฎหมายที่ธรรมศาสตร์ไม่ได้เป็นนักพยากรณ์เลย ผมไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามธรรมศาสตร์เนี่ยคือท่าพระจันทร์คือเป็นดงหมอดูแต่วันหนึ่งพอมาศึกษาค้นคว้าแล้วเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าวิชาความรู้เนี่ยมันสามารถดูได้จริงๆในอนาคต มันจึงเป็นที่มาของการค้นคว้าเจ็ดปีเต็มๆกว่าจะได้ไพ่พรหมยานขึ้นมาหนึ่งสำรับ
เป็นตำราเลยเหรอ
เป็นตำราครับเป็นหนังสือหนังสือพรหมยานพยากรณ์เนี่ยพิมพ์จำหน่ายที่ สิบเอ็ด บุ๊กตอนปีห้าสิบตอนนั้น สิบเอ็ด บุ๊กเนี่ยเคยประเมินว่าหนังสือเล่มนี้จะขายได้แค่ สามพัน เล่มต่อปี
Best seller ไหมคะ
อันดับเจ็ด ภายในหนึ่งสัปดาห์
แม
ปัจจุบันนี้นะครับพี่คิม
่เจ้า
ปัจจุบันพิมพ์ครั้งที่สิบเก้ายอดขายมากกว่าหลายแสนเล่ม เป็นหนึ่งในสิบที่ติดอันดับขายดีที่สุดใน สิบเอ็ด บุ๊ก
ค่ะ
เป็นระยะเวลาสิบหกปี
แล้วทุกวันนี้เราก็ไปซื้อได้ที่
ที่ สิบเอ็ด บุ๊กกับ
หรือเราสั่ง
สั่งทางออนไลน์ของบริษัทพรหมยานพยากรณ์ได้เลย
พรหมยาน
สั่งที่บริษัท
ใช่ครับพรหมยานพยากรณ์
พรหมยานพยากรณ์
พรหมยานพยากรณ์เล่มละ
ใช่ครับ อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ข้างในมันบอกอะไร
ข้างในข้างในเนี่ยจะเป็นตำราที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์พรหมยานพยากรณ์ในไพ่แต่ละใบ แล้วก็จะมีไพ่หนึ่งสำรับ คุณพูดง่ายๆคุณสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วไปพยากรณ์เล่นๆก่อนได้
แม่ชอบลองของซะด้วย
<laughs> บางครั้งไพ่ใบที่ตัดได้เนี่ยก็จะบอกสิ่งที่กังวลของเรา วาสนาในใบแรกมันพูดถึงเรื่องของชีวิตพื้นฐานของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะมีการกินการอยู่และความสำเร็จแบบไหน จะเจริญรุ่งเรืองเพราะอาชีพอะไร ดูไพ่ใบแรกนะครับ ขึ้นเป็นไพ่พระนางสุรัสวดีไพ่ที่ดิดสีตีเป่ากันนะวงการบันเทิงชีวิตเราหนีเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย
ใบแรกเลย
ชีวิตเราต้องมาทางนี้เลยใบที่สองเนี่ยตกทรัพย์สินเงินทองเนี่ยตกพระแม่อุมาทรงเสือมันพูดถึงเรื่องอะไรครับดวงผู้หญิงคนนี้หาเงินด้วยตัวเองเป็นหลักไพ่ขงเบ้งมาแทนคนที่เฉลียวฉลาดเอาตัวรอดได้วางแผนชีวิตตัวเองได้
ไพ่ไพ่ของเบ้งนี่คือเฉลียวฉลาดแล้วหลังไพ่มีคำว่าตอนไหม ถ้ามีนะใช่แน่ๆ
นั่นหมายความว่าชีวิตที่ผ่านมาไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครพี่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 ก็หาเงินเลี้ยงตัวเองได้ช่วยเหลือทุกคนอื่นได้อีกสองปีสิ่งที่คาดหวังไว้มีโอกาสสำเร็จสูงมาก
เรื่องเรื่องคือ เวลาเราดูเรื่องพวกนี้เสร็จเรียบร้อยอะแต่อาจารย์มีบ้างไหมคะเครื่องรางของขลังต่างๆที่เรารู้สึกว่า มันเป็นขวัญเป็นกำลังใจ
มีครับเพราะว่าปีนี้ผมเองกับน้องญดาเนี่ยได้ร่วมโปรเจกต์กันในเรื่องของการทำเครื่องประดับสายมูที่มีความเข้มขลังในเรื่องของโหราศาสตร์
นี่
เครื่องประดับณญดา
มันผ่านการปลุกเสกหรืออะไรยังไงมันถึงได้กลายเป็นเครื่องรางได้
เครื่องประดับณญดาเนี่ยถ้าถามว่าผ่านการทำพิธีพุทธาภิเษกเจริญพุทธมนต์ไหมอันนี้ทำถูกต้องตาม
ค่ะ
ตามหลักของพุทธศาสตร์แล้วก็หลักของโหราศาสตร์แล้วก็พราหมณศาสตร์เอาเรื่องของความเชื่อในเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าพระองค์ที่คนไทยเขานับถือกันอยู่แล้วมาเป็นเครื่องประดับที่ดูน่ารักแล้วก็ใส่แล้วเกิดความมั่นใจ
ค่ะ สามอย่างนี้มีอะไรบ้างที่บอกว่าอันนี้ผ่านการปลุกเสกแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเซตนี้เป็นเซตการบูชาพระนารายณ์ซึ่งพระนารายณ์เนี่ยท่านมีศาสตราวุธคือตรีคทาจักรสังและก็ครุฑเป็นพาหนะฉะนั้นคนที่บูชา
ค่ะ
อาวุธหรือศาสตราวุธของท่านเนี่ยก็หมายความว่าเรากำลังได้พละกำลังอำนาจของพระนารายณ์
เก๋ด้วยอ่ะคือใส่แล้วกลายเป็นของเก๋ๆไปเลยเซตที่สอง
เป็นเรื่องของพระพรหมการบูชาพระพรหมก็จะมีคาถาแห่งพรหมที่เป็นพรหมสีหน้าเราเอาเรื่องของความมงคลขององค์เทพที่มีศาสตราวุธสำคัญสำคัญเนี่ยมาอธิบายในเรื่องของการทำเครื่องประดับณญดา
อืมและเซตถัดไป
เซตนี้เป็นเซตเรียกว่าพระแม่ลักษมีเป็น
น่ารักมากเลย
เป็นเงินแท้แม่
นี่
กับ
เก้าสิบสองจุดห้า อันนี้คือเราชุบด้วยทองคำขาวแล้วก็ลงยาสีขาว
แล้วก็การออกแบบเนี่ยเราออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับประเทศรวมถึงเรื่องของรูปแบบหรือการชุบต่างๆเนี่ยเป็นงานจิวเวลรี่ส่งออกทั้งหมด
ราคาค่ะ
ราคาทั้งเซตเนี่ยไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเรามีของพิเศษให้ด้วยนะ
อ๋อใช
มูล่ค่าเป็นพันบาทใครที่บูชาวันนี้ครบ ห้าพัน บาทเนี่ยเราจะมอบกระเป๋ามีตังที่เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะครับมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับถ้าเกิดบูชาครบ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเราจะมอบกระเป๋าพับสั้นนะครับเป็น Lucky Wallet นะฮะ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แอดได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดณยดา ก็คือมีแอดแล้วก็ N A A Y A D A ก็คือณยดา หรือว่าจะไปดูที่ Instagram หรือ Facebook Fanpage ได้ทั้งหมดเลยณยดา
ครับ
Official ค่ะ อันนี้ของแม่ค่ะมอบให้
ว้า ยขอบพระค่ะโอ
ทุไอโทพ้ระแม่ลักษมีห้าร้อยล้านแม่คิมจงมานะคะ
สา ธุ อ่ะย้ำโปรวันนี้อีกรอบหนึ่งนะคะว่าเซตนี้แต่ละเซต
ครับ ถ้าซื้อครบ ห้าพัน บาท หรือบูชาครบ ห้าพัน บาทเนี่ย เราจะมอบกระเป๋าใส่เหรียญนะครับ ของ ของมีตังค์เนี่ยให้ หนึ่ง ใบนะครับ คละสี ถ้าครบ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ก็จะมอบเป็นกระเป๋า Lucky Wallet กระเป๋าพับสั้น มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง ใบ คละสีนะครับ
แอดได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอดณ yada ก็คือมีแอดแล้วก็ N A A Y A D A ก็คือณ yada หรือว่าจะไปดูที่ Instagram หรือ Facebook Fanpage ได้ทั้งหมดเลยณ yada Official ค่ะ
ครับ
ตะกี้ที่ฉันเห็นคุณบ๊วย
ครับ ใช่
ครับ
ทำไมเธอถึงได้มาศึกษาเรื่องอย่างนี้กับอาจารย์
มันมีคำถามว่าพอทำไปเรื่อยเจอเรื่องผีใช่ไหม แล้วเราจะเชื่อใครดีวะ
อืม
ก็เลยไปเรียนโหราศาสตร์เอง เพราะฉะนั้นพอมาเรียนปุ๊บ แล้วก็มาเจออาจารย์พรหมยานซึ่งญดาเป็นคนแนะนำให้รู้จัก แล้วมาเจอปุ๊บผมก็เลยมาทำคอนเทนต์กับอาจารย์รู้สึกว่าอุ๊ยช่วยชีวิตคนจริงอย่างเช่นทำชัยภูมิมงคล
ใช่ครับ
เปลี่ยนฮวงจุ้ยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เปิดอบรมร่วมกัน
เปิดอบรมสร้างอาชีพ
ครับ
การเป็นผู้รับฟังที่ดีและการชี้แนะแนวทางตาม
ครับ
รูปแบบที่ถูกคิดค้นไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
มันดีนะ
ใช่
มันวินวินกันไปทั้งคู่วันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่คิมมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้แม่นั่งอยู่ที่ห้องอาหารจีนหลิวชั้นสามโรงแรมคอนราดถนนวิทยุค่ะอาหารของเราหน้าตาพูดดีมากๆนะคะนี่คือขนมจีบกุ้ง เต็มปากเต็มคำที่สุดเลยนี่คือฮะเก๋าหน้าตาสวยจริงๆ กุ้งเต็มปากเลยไข่ขาวผัดเนื้อปู สวยอร่อยจังอะ อันนี้คือพายเป็ดเห็ดหอมนี่ หอมซอสที่อยู่ข้างในอย่างแรงอันนี้เลยที่อยากกินมากคือข้าวเหนียวปู เป็นเหมือนแบบ บะจ่าง อันนี้ highly recommend มาที่นี่ต้องมากินกินไอตัวนี้ให้ได้เลยดีดีหมดอะไม่รู้จะว่าไงแล้วมาถึงตัวนี้เลยนะเป็ดปักกิ่งสไตล์ฮ่องกง แล้วก็ใส่แตงกวาใส่ต้นหอม ใส่ไอ้นี่ลงไป อืม ซอสอันนี้ก็อร่อย ซอสไฮซินซอสของเขาที่แบบ อันนี้คือ ไม่มากินที่นี่แล้วไม่สั่งจานนี้ไม่ได้เลยความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์อยู่ในปากนี้เลยนะคะในห้องอาหารจีนที่ชื่อว่าหลิวนะคะอยู่ที่ชั้นสามคอนราดแบงคอกนะคะ อาจารย์พรหมยานคะ
ครับ
การดูนิสัยคนจากวันเกิด
บุคคลที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยถูกสร้างจากการที่เอาผู้หญิง สิบห้า องค์มามารวมตัวกันฉะนั้นคนวันจันทร์เนี่ยโดยพื้นฐานของโหราศาสตร์เนี่ยจึงมีนิสัยเหมือนผู้หญิง เขาเรียกว่าอ่อนโยนอ่อนไหวตามนิสัยของผู้หญิง คนวันจันทร์มีข้อเด่นอย่างนึงคือเรื่องของวาจาคำพูด การเจรจาอ่อนน้อม การพูดจามีวาทศิลป์เป็นเลิศอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนวันจันทร์โดยพื้นฐานข้อดีของเขานะคือมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามและการกินการอยู่การเงินเนี่ยราบรื่นไม่ค่อยติดขัดครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงคนวันอังคารค่ะ
คนวันอังคารต้องบอกว่าโดยพื้นฐานดวงเนี่ยเป็นดวงของนักรบ เป็นดาวที่ค่อนข้างเข้มแข็ง คนวันอังคารข้อดีคือทำอะไรก็ได้ถ้าอยากทำจะมีความมุ่งมั่นและทะเยอทะยาน มีความอดทนมากกว่าวันอื่นส่วนข้อดีอีกอย่างนึงของคนวันอังคารนะถ้าเกิดทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตรงอาชีพเลยเนี่ยงานที่บูบูลุยๆ
ค่ะ
เช่นทหารตำรวจธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเกษตรและงานบุกเบิกเริ่มต้นเนี่ยคนที่ทำงานได้ดีมาก
มาถึงคนวันพุธค่ะ
คนวันพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งคำพูดดาวเจรจาดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารมวลชนฉะนั้นคนวันพุธมีข้อดีอย่างหนึ่งจะโดดเด่นในเรื่องการ ใช้วาจาเป็นเอกในการทำมาหากินฉะนั้นคนวันพุธเนี่ยจึงมีโอกาสที่จะเป็นนักการตลาดนักธุรกิจได้ดีคนวันพุธจะเป็นดาวแห่งความโลเลคือความคิดกังวลจะมีความฟุ้งซ่านความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แต่คนวันพุธนะถ้าโดดเด่นจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้าทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับพูดเนี่ยเขาจะเจริญรุ่งเรืองหมด
และวันพฤหัสค่ะ
พระสบดีเนี่ยเป็นดาวครูบาอาจารย์คนเกิดพระสบดีส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านการใช้ชีวิตเนี่ยมีเหตุมีผลในการตัดสินใจได้ทุกเรื่องด้วยตัวเองมุมหนึ่งจะเป็นเหมือนกับคนที่เป็นครูบาอาจารย์อ่ะค่อนข้างติดยึดในกฎระเบียบแล้วก็จู้จี้ขี้บ่นแล้วก็ไม่ยอมฟังในเรื่องของเหตุผลของที่ขัดกับตัวเองอันนี้เป็นข้อเสีย แต่ดวงวสบดีเนี่ยต้องบอกว่าเจ็ดวันเนี่ยเป็นดวงที่เรียบที่สุดแต่ถ้าจะโดดเด่นเนี่ยถ้าเกิดคนเกิดวันสบดีเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการความรู้ความสามารถหรือวิชาชีพตัวเองเรียนมาเนี่ยอันนี้หากินได้ทั้งชีวิต
วัน ศุกร์ค่ะ
วันศุกร์นี่ต้องบอกว่าเป็นดาวแห่งความ โภคทรัพย์และความสุขนิยมคนวันศุกร์โดยพื้นฐานเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขกายสบายใจการกินการอยู่ดีเป็นคนที่สนใจในเรื่องของศิลปะดนตรีกวีศิลป์แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเสพสุขทุกประเภทแต่ให้ระวังนิสัยตัวเองเรื่องของความลุ่มหลงเท่านั้นเองอีกเรื่องหนึ่งที่คนวันศุกร์จะโดดเด่นคือวงการบันเทิง
อืม
แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการให้ความสุขคนอื่นครับเช่นงานบริการนักร้องนักแสดงงานเกี่ยวข้องกับร้านอาหาร เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าไกด์หรืออะไรพวกนี้ให้ความสุขคนอื่นงานนวดงานสปาทำได้ดีมาก
ค่ะ วันเสาร์ล่ะคะ
วันเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันที่แข็งในบรรดาเจ็ดวันคนวันเสาร์เนี่ยโดยพื้นฐานจะเป็นคนที่เครียดวิตกจริตคิดมากขี้ระแวงแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตในทุกๆเรื่องคนวันเสาร์นะครับถ้ามีความสุขกายสบายใจและปล่อยวางได้เนี่ยชีวิตจะมีความสุข มากเป็นทวีคูณแต่คนเสาร์ถ้าพื้นฐานเรื่องของการงานการใช้ชีวิตเนี่ยถ้าทำงานอะไรที่เป็นเรื่องของความละเอียดการรอผลนานๆเช่นเป็นนักวิจัยเป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องเอกสารการเงินบัญชีงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายงานยากๆอ่ะคนวันเสาร์จะทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ มาถึงวันสุดท้ายเลยค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเขาจะถูกสร้างจากพระอาทิตย์กับสิงโตนะคนวันอาทิตย์นิสัยง่ายๆนะดูตัวเองเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่เป็นความเป็นผู้นำสูงจะทำอะไรก็ตามเขาจะเดินเป้าอย่างเดียวคือเขาต้องสำเร็จเขาต้องยิ่งใหญ่ พูดง่ายๆคือเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คนวันอาทิตย์เนี่ยข้อดีอย่างคืออาชีพที่เกี่ยวข้องการเป็นผู้นำทุกประเภทเนี่ยเขาจะมีความสำเร็จในด้านนั้นสูงมากเช่นผู้นำองค์กรต่างๆในธุรกิจการงานการเมืองหรือแม้แต่อาชีพส่วนตัวเนี่ยเขาจะโดดเด่นมากๆคนวันอาทิตย์เนี่ยในบรรดาเจ็ดวันเนี่ยถือว่าเป็นดวงที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด
อืม
อ่า
วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยที่ทาง MY CHANNEL Official ค่ะ เดี๋ยวสองปีจะมาบอกกันว่าฉันได้หรือยัง <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ตอนแรก
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเขาจะบอกว่าอะไร ให้หนูไปทำไง
เขาบอกกับหนูว่าหนูต้องลดน้ำหนักสิบกิโลกรัมภายในหนึ่งเดือน
แม่แม่เคยน้ำหนักสามสิบห้าตอนอายุเท่าไหร่
อืม
น้ำหนัก สามสิบห้า ตอนอยู่สักประมาณป สี่มั้ยป สี่มั้ย หรือป สองปะโตมาก็อ้วนเลยแก่เลยอย่างเงี้ยนำมาเลย